สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูน้ำอุ่นนะคะ ในกิจกรรม Cooking อะไรเอ่ย Cooking บัวลอยสามสีมะพร้าวอ่อนนั่นเองค่ะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เด็กๆได้มารับการบ้านกับทางโรงเรียนบานทับแก้วของเรา เด็กๆได้ชิมขนมปังสังขยาไหมเอ่ย ถ้าใครได้ชิมไหนยกมือให้เซนเซดูหน่อยค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ โรงเรียนบานทับแก้วของเรานะคะ มีความตั้งใจนะคะ ที่จะให้เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ได้รับประทานอาหารที่อร่อย และมีประโยชน์กันทุกคนเลยนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ สัปดาห์นี้ก็จะมี บัวลอยสามสีมะพร้าวอ่อนนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ ได้กลับไปชิมที่บ้านนะคะ อย่าลืมส่งภาพหรือคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูทุกท่านดูด้วยนะคะ แล้วบอกรสชาติด้วยนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง มีส่วนผสมส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะเซนเซนะคะ คุณครูน้ำอุ่นนะคะ จะมารับหน้าที่นะคะในช่วงแรกนะคะของการเข้าสู่ Cooking บัวลอยสามสีมะพร้าวอ่อนนั่นเองนะคะ แต่ว่าในช่วงต่อไปนะคะ จะมีคุณครูไพบูลย์นะคะ จะมาแนะนำอุปกรณ์และสาธิตวิธีการทำให้กับเด็กๆทุกคนได้รับชมกันเลยนะคะ เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูไพบูลย์จะมาแนะนำเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะทำขนมไทยนะคะ ก็คือขนมบัวลอยสามสีนะคะ คุณครูไพบูลย์ขอแนะนำนะคะ ส่วนประกอบของการทำขนมบัวลอยสามสีของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เด็กๆมองเห็นตรงนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมเด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าลูก นี่คืออะไรรู้จักไหม ใครรู้จักบ้าง รู้จักไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่ามะพร้าวนะคะ เรียกว่ามะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็เป็นอีกอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบนะคะ ในการขนมในการทำขนมบัวลอยนะคะ เราจะใช้น้ำแล้วก็เนื้อของมะพร้าวนะคะ ในการทำขนมบัวลอยตรงนี้นะคะอ่าหนึ่งมะพร้าวแล้วนะคะเด็กๆนะคะสองนะคะ รู้จักไหมเอ่ย ที่โรงเรียนของเราก็มีนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ใบเรียวๆนะคะ ยาวๆนะคะ สีอะไรเอ่ย สีเขียวใช่ไหมลูกนะคะ อันนี้เราเรียกว่าใบเตยนะคะ ใบเตยของเรานะคะ จะช่วยในเรื่องของกลิ่นนะคะ จะมีที่กลิ่นที่หอมนะคะ ในการทำน้ำกะทินะคะ เราก็จะใช้ใบเตยเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะใบเตย ต่อไปนะคะ ขนมบัวลอยของเราคุณครูบอกว่าบัวลอยสามสีใช่ไหมคะ เราจะใช้นะคะสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ สีเหลืองนะคะรู้จักไหมคะ รู้จักไหมคะเด็กๆสีเหลืองนะคะเราจะทำจากฟักทองนะคะฟักทองฟักทองเป็นสีเหลืองนะคะเราจะเอาเอาเปลือกออกนะคะแล้วก็นำฟักทองนะคะไปนึ่งนะคะไปนึ่งนะคะสีเหลืองทำได้จากฟักทองต่อไปนะคะ สีม่วงนะคะสีม่วงรู้จักไหมคะเด็กๆใครรู้จักบ้าง รู้จักไหมเอ่ยเราเรียกว่ามันม่วงนะคะสีม่วงนะคะเราจะ ทำจากได้จากมันม่วงนะคะซึ่งเราจะต้องเอาไปนึ่งเหมือนกันเหมือนกับฟักทองนะคะนึ่งให้สุกนะคะ ต่อไป สุดท้ายนะคะสีขาวนะคะรู้จักไหมคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรคะเด็กๆเป็นหัวใช่ไหมคะเด็กๆนะคะใหญ่มากเลยนะคะเราเรียกว่าเผือกนะคะเด็กๆนะคะเราก็จะเอาเปลือกออกนะคะเสร็จแล้วก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะนี่คือเนื้อของเผือกนะคะจะเป็นสีขาวๆนะคะคุณครูก็จะเอา เปลือกออกนะคะแล้วก็ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็นำไปนึ่งนะคะก็จะได้ส่วนประกอบของสีขาวนะคะทั้งหมดจะมีสามสีด้วยกันนะคะสีเหลืองนะคะน่ากินน่ากินนะคะได้จากฟักทองนะคะแล้วก็สีม่วงนะคะได้จากมันม่วงนะคะแล้วก็สีขาวนะคะได้จากเผือกนะคะอันนี้คือส่วนประกอบนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆนะคะเด็กๆมองเห็นไหมคะเป็นกล่องๆนะคะกล่องสูงๆแบบนี้นะคะเราเรียกว่า น้ำกะทินะคะเป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะจะเป็นส่วนประกอบของน้ำบัวลอยนะคะที่จะทำให้บัวลอยของเรานะคะมีรสชาติที่อร่อยหวานมันนะคะอันนี้คือกะทินะคะค่ะ นี่ก็คือกะทิเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นกะทิที่ อบควันเทียนนะคะจะทำให้กลิ่นของบัวลอยของเราขนมบัวลอยของเรานะคะมีกลิ่นหอมนะคะเป็นส่วนผสมอีกอย่างนึงนะคะอันนี้คือเกลือนะคะที่เด็กเกลือจะจะเพิ่มรสชาติให้อร่อยให้ขนมของเรามีรสชาติที่อร่อยนะคะ และที่สำคัญนะคะจะขาดไม่ได้เลย รู้จักไหมคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย เป็นเม็ดเล็กๆนะคะสีขาวๆนะคะ คืออะไรคะเด็กๆมีรสหวานเราเรียกว่าใครตอบได้น้ำตาลใช่ไหมคะเด็กๆนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะส่วนน้ำตาลนี่นะคะจะเพิ่มรสชาตินะคะทำให้น้ำ ขนมบัวลอยของเรามีรสชาติที่อร่อยนะคะก็คือน้ำตาลนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบของน้ำนะคะ น้ำขนมบัวลอยนะคะทบทวนอีกครั้งนะคะเด็กๆนะคะ อันนี้คือตอบดังๆเลยค่ะ คืออะไรคะเด็กๆ กะทิใช่ไหมคะ น้ำกะทินะคะกะทิสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็คืออันนี้คือเกลือนะคะเด็กๆนะคะ เกลือมีรสชาติใครตอบได้ หวานหรือเค็ม เค็มใช่ไหมคะ เกลือนะคะ ต่อไป อันนี้คือน้ำตาลนะคะเด็กๆนะคะ น้ำตาลพอเราได้ทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ รวมกันนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะนำไปตั้งไฟ นะคะ เราก็จะได้น้ำนะคะของขนมบัวลอยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เราจะมีน้ำกะทิอย่างเดียวเนี่ยคือไม่ได้ใช่ไหมคะ ส่วนประกอบสำคัญเลยที่เราได้จากเผือกนะคะฟักทองแล้วก็ มันม่วงมันสีม่วงนะคะ จะต้องมีส่วนผสมของแป้งนะคะ เป็นเนื้อของเป็นเนื้อของ ขนมบัวลอยนะคะ เราต้องมีส่วนผสมของแป้งก็คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ เราจะทำสีเหลืองใช่ไหมลูก เราจะทำสีเหลืองนะคะเราต้องมีฟักทองนะคะ ฟักทองที่คุณครูนำไปนึ่งนะคะ แล้วก็บดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็นำมา ผสมกับแป้งนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นสีเหลืองนะคะ บัวลอยสีเหลืองได้จากฟักทองนะคะ อ่านี่คือฟักทอง ต่อไป สำเร็จแล้วค่ะเด็กๆนะคะ สีอะไรเอ่ย อันนี้คือที่คุณครูบอกว่ามันใช่ไหมคะ มันม่วงนะคะ อันนี้คือมันม่วงนะคะ เรานำไปนึ่งแล้วก็มาบดนะคะ มามาบดให้เป็นละเอียดละเอียดจะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาผสมกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวเหมือนกันเลยนะคะอ่าต่อไป อันนี้คือเผือกใช่ไหมคะ เผือกก็เหมือนกันเลยที่คุณครูต้องเอานำไปนึ่งนะคะ แล้วก็มาบดละเอียดนะคะ แล้วก็นำมาผสมกับแป้งนะคะ แป้งก็จะได้แป้งเป็นสีขาวนะคะ ออกมาเป็นสีขาวจากเผือกของเรานะคะ เป็นเนื้อเอ่อเป็นเนื้อของขนมบัวลอยนะคะ ที่อร่อยอร่อยนะคะ เหนียวนุ่มอร่อยนะคะ อยากรับประทานหรือยังคะเด็กๆ ยังยังรับประทานไม่ได้นะคะ เราจะต้องไปทำไมคะเด็กๆ เราจะต้องไปผสมแป้งนะคะ ผสมแป้งกันก่อนนะคะ กับเนื้อ อ่าสีเหลืองๆนะคะ ผสมแป้ง แป้งกับเนื้อฟักทองนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ แป้งข้าวเหนียวกับมันม่วงนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ เผือกนะคะกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือส่วนประกอบนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำนะคะ ในการที่เราจะนวดแป้งนะคะแป้งให้เหนียวนุ่มนะคะ เราต้องใช้น้ำด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปสาธิตนะคะ วิธีการนวดแป้งนะคะ ให้เด็กๆได้รับชม ต่อไปจะเป็นการผสมแป้งนะคะ เด็กๆ เริ่มจากแป้งข้าวเหนียวของเราก่อนนะคะ เอาแป้งข้าวเหนียวนะคะเทลงไปในกระมังที่เราเตรียมไว้นะลูกนะ อ่าคุณครูจะใส่ลงไปแล้วนะคะเอาแป้งข้าวเหนียวใส่ลงไปแล้ว ต่อไปนะคะอ่าอันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะอ่าแป้งข้าวเจ้า รวมกันไปนะคะ แป้งข้าวเจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เกลือ นะคะ อ่าน้ำตาลนะคะ นี่คือน้ำตาลเราจะผสมไปในแป้งด้วยนะคะ แล้วเราก็คนๆนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมของเราเข้ากันนะคะ อ่าแล้วก็เกลือนะคะ เพิ่มความเค็มนิดนึงนะคะ เกลือ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไป อ่าแล้วเราก็คนคนคน คนให้เข้ากันนะคะ พอคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อฟักทองนะคะ กับแป้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผสมกันนะคะ เราก็จะได้แป้ง สีเหลืองนะคะ แป้งของแป้งของขนมบัวลอยนะคะ สีเหลืองได้จากฟักทองนะคะ ตรงนี้ เราก็จะนำมาผสมกันนะคะ ให้เข้ากัน คุณครูขออนุญาตใช้มือนะคะเด็กๆนะคะ คุณครูใส่ถุงมือเรียบร้อยนะคะ อ่าเราก็จะขยำขยำนะคะ ขยำแป้งกับเนื้อฟักทองของเราที่นึ่งสุกแล้วนะคะ อ่าให้มารวมตัวกัน ฟักทองที่เรานึ่งนะคะเด็กๆนะคะอ่าเขาจะมีน้ำนะคะเขาจะมีน้ำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็เพิ่มนะคะ น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ ยัง คุณครูจะคนให้ ขยำขยำนะคะ นวดให้เข้ากันก่อนนะคะ นวดเนื้อแป้งกับเนื้อฟักทองนะคะ ให้เข้ากันก่อนนะคะ เอาละยังไม่ได้นะคะ ขอเพิ่มน้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ ที่ครูเตรียมไว้นะคะ อ่าค่อยๆเทลงไป เทน้ำลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วเราก็นวดแป้งต่อนะคะ เริ่มออกสีแล้วค่ะเด็กๆมองเห็นไหมคะสีเริ่มเปลี่ยนแล้ว เมื่อกี้สีขาวใช่ไหม แป้งเป็นสีขาวตอนนี้สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะเด็กๆดูก่อนดูก่อน ยังไม่ได้เนาะ อ่าเราต้องเติมอะไร เราจะนวดจนกว่าแป้งของเรานะคะจะจับตัวกันเป็นก้อนกลมๆนะคะเหมือนอะไรคะเด็กๆที่เด็กๆเล่นที่คุณครูให้เด็กๆไป เหมือนอะไรเอ่ยที่เราคุณครูให้เด็กๆไปที่บ้านเป็นสีสี ดินน้ำมันใช่ไหมคะเด็กๆนะคะ ยังไม่ได้คุณครูขอเพิ่มน้ำนะคะ เพิ่มน้ำลงไป หมดเลยนะคะใส่น้ำหมดเลย ฟักทองของเราเนื้อดีมากเลยวันนี้นะ เนื้อแน่น นะคะ ค่ะเด็กๆการนวดแป้งของเราสำเร็จแล้วนะคะเด็กๆนะคะได้ทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะขนมบัวลอยสามสีมะพร้าวอ่อนของเรานะคะสีเหลืองนะคะได้จากฟักทองสีม่วงนะคะได้จากมันม่วงแล้วก็สีขาวนะคะ นวลๆนะคะได้จากเผือกของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะเด็กๆนะคะ เราเอาทั้งหมดนะคะ เอาแป้งนะคะส่วนประกอบของแป้งนะคะแล้วก็ เนื้อฟักทองเผือกนะคะมันม่วงนะมาผสมกันแล้วก็นวดนวดนะคะตอนนี้พร้อมแล้วค่ะที่เราจะทำปั้นนะคะ ปั้นขนมบัวลอยให้เป็น ก้อนเล็กๆกลมๆ ตอนนี้นะคะเราได้แป้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆขนมบัวลอยของเรานะคะจะมีลักษณะเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมคะคุณครูจะปั้นจากแป้งขนมบัวลอยสีเหลืองก่อนนะคะเด็กๆนะคะเหมือนเราเล่นดินน้ำมันเลยค่ะเด็กๆจ้านะคะอ่าเราหยิบมานะคะหยิบแป้งขึ้นมาแล้วก็นำมาคลึงนะคะนำมาคลึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยได้แล้วนะคะ หนึ่งชิ้นเห็นไหมคะต่อไป เราก็จะปั้นอีกเป็นก้อนกลมๆลูกที่สองนะคะ ต่อไป ลูกที่สามเลยค่ะเด็กๆนะคะวางเรียงกันไว้เลยค่ะเด็กๆนะคะลูกที่สามนะคะ แป้งของเรานะคะสีเหลืองได้จากฟักทองต่อไปคุณครูจะสาธิตการปั้นสีม่วงนะคะได้จากมันม่วงแล้วก็ดึงแป้งจับแป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ นิดนึงนะคะ ก้อนคลึงคลึงค่ะอ่าเป็นก้อนเล็กๆกลมๆได้แล้วค่ะ ก้อนที่หนึ่งต่อไป ได้แล้วค่ะลูกที่สองค่ะกลมๆวางไว้เลยค่ะเด็กๆต่อไป ลูกที่สามกลมๆวางไว้นะคะได้ทั้งหมดสองสองสีแล้วนะคะ ต่อไปค่ะสีขาวนวลๆของเรานะคะเผือกค่ะเด็กๆนะคะ หอมมากเลยนะคะเด็กๆมีกลิ่นหอมมากเลยเราก็คลึงแป้งเนื้อแป้งของเรานะคะเนื้อแป้งของเราให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้เหมือนกันเลย นะคะวางไว้ วางไว้วางไว้ มองเห็นไหมคะเด็กๆ มองเห็นไหมเอ่ยคลึงคลึงคลึงนะคะใจเย็นๆสำเร็จแล้วค่ะเด็กๆเป็นก้อนกลมๆวางไว้ เอาละ ต่อไปคลึงคลึงคลึงหน่อย เห็นไหมคะวางไว้ ใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เป็นไรนะคะเด็กๆนะ อ่า ขนมบัวลอยของเรา วางไว้ สำเร็จแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะเราก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะบัวลอยขนมบัวลอยของเรานะคะได้ทั้งหมดสามสีแล้วนะคะอ่าสีม่วงสี ขาวนวลๆนะคะแล้วก็สีเหลืองนะคะเราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆจนหมดเลยนะคะแล้วก็ยังรับประทานไม่ได้นะคะอ่าเราจะต้องนำแป้งของเราเนี่ยไปต้มให้สุกก่อนนะคะเด็กๆนะคะไปผ่านความร้อนนะคะอ่าเอาแป้งไปต้มให้สุกก่อนแล้วถึงจะนำมารับประทานได้นะคะ ค่ะจบไปเราได้แป้งเสร็จแล้วนะคะเด็กๆนะคะยังยังรับประทานไม่ได้นะคะเราจะต้องมีน้ำนะคะส่วนของน้ำนะคะน้ำกะทินะคะเราจะต้องนำกะทิเนี่ยนะคะไปผ่านความร้อนนะคะ น้ำกะทินอกจากน้ำกะทิเสร็จแล้วนะคะเราจะมีน้ำมะพร้าวหอมด้วยนะคะนำมาผสมรวมกันนะคะแล้วก็เนื้อมะพร้าวด้วยนะคะเนื้อมะพร้าวเราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะในน้ำกะทินะคะพร้อมกับน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะเราก็จะได้น้ำนะคะของขนมบัวลอยที่อร่อยอร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมที่จะรับประทานได้นะคะขนมบัวลอยสามสีเนี่ยนะคะเด็กๆนะคะ เด็กๆจะได้รับประทานพร้อมกันนะคะในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆนะคะ เด็กๆได้ชิมขนมบัวลอยจากของโรงเรียนอนุบาลทับแก้วเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะส่งคลิปนะคะที่เด็กๆรับประทานขนมบัวลอยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างรสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะอร่อยไหมนะคะมีรสหวานมีรส เป็นอย่างไรนะคะเด็กๆนะคะอร่อยไหมเด็กๆส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะสำหรับขนมบัวลอยบัวลอยสามสีนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะเราสามารถทำที่บ้านได้ชวนคุณพ่อคุณแม่ทำที่บ้านได้นะคะในวันหยุดนะคะง่ายๆนะคะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำในครอบครัวนะคะให้เด็กๆได้ ได้ร่วมกิจกรรมด้วยนะคะในการทำขนมบัวลอยง่ายๆนะคะทำรับประทานที่บ้านได้นะคะคุณครูก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะเด็กๆฝึกกันนะคะเด็กๆดินน้ำมันนะคะที่คุณครูแจกให้ไปนะคะฝึกปั้นก่อนนะคะเวลาคุณพ่อคุณแม่นะคะทำกับเด็กๆที่บ้านเด็กๆจะได้ทำได้เก่งๆนะคะปั้นเป็นก้อนกลมๆได้เก่งๆนะคะคุณครูขอฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะขอบคุณนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะคุณครูจะมีขนมอะไรให้เด็กๆรับได้รับประทานอีกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ